ก็ มาตามรอยศรัทธา ความศรัทธาของชนชาวไทยตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษแล้ว นะก็อยู่กลางทุ่งนาอีกแล้วครับเป็นวัดร้าง ที่น่าจะตกสำรวจแต่ชาวบ้านที่นี่ก็ทราบกันดี เดี๋ยวลองเดินไปครับจะอยู่บนเนี้ย ที่มีป่าเยอะๆนี่ครับ ซึ่งก็ตั้งอยู่กลางทุ่งนาอีกแล้วเช่นเคย ที่เราเหยียบข้าวเขาหรือเปล่าเนี่ย
ไม่พี่มันเป็นข้าวนี่แล้วข้าวเกี่ยว
ฮะ
ที่มันเป็นแบบข้าวที่มันร่วงอะ
อ๋อเหรอ
ไม่เหยียบไม่เหยียบไม่ถือว่าเหยียบ
แต่ก็ขึ้นมาใหม่เนี่ย
ขึ้นแต่ว่าเขาก็ไม่เกี่ยวพวกนี้
แล้วยังไงเราต้องมาไถกลบเลยเหรอหรือไง
ก็เดี๋ยวเขามาถ่ายกบอีกทีนะ
อ๋อ
นี่เขาก็เตรียมถ่ายแล้วนะอีกรอบ ขึ้นทางนี้ดิ ขึ้นทางนู้นก็ได้ขึ้นทางนี้ก็ได้แล้วแต่
ขึ้นทางนี้ เข้าป่าแล้วครับคือป่าพวกนี้บางทีมันจะเจอไม้หนามต้องระวัง หนามไหมเนี่ย
น้ำ
ฮึบฮึบ ตรงนี้ชื่อว่าวัดอะไรนะ
โคกตลอด
วัดโคกตาลอด
ขวามือพี่
ขวาหรือซ้าย
ขวา
ขวาตรงนี้ครับ ตรงนี้จะเป็นศาลเนาะ
ครับ
ที่เขาชาวบ้านเขามาตั้งไว้ให้ นะเป็นศาลที่ชาวบ้านเขา มาร่วมปลูกสร้างไว้ แต่ก็เห็นสังกะสีโดยรอบนะ
ใช่พี่ชาวบ้านกันเอาไว้
ตรงนู้นเป็นที่อ๋อเป็นที่ส่วนบุคคลตรงนู้นนะ กั้นไว้ เนี่ยจะเห็นซากอิฐซากปูนเนี่ยซากอิฐโบราณเริ่มเห็นแล้ว
นี่จะมีโคกแล้วก็จะมีสระน้ำโบราณอยู่
อ๋อเป็นโคกขึ้นมาอย่างนี้ครับ คือเรามาช่วงที่ไม่ใช่หน้าฝนนะถ้าเกิดหน้าฝนคงจะรกเลยแหละ โอ้มดกัด
ไปโดนตรงไหนมา
เนี่ย ปัดเอา
พี่ไปโดนมดตรงไหนมาเนี่ย
ปัดออกไปแล้วเมื่อกี้ไม่ได้ฆ่ามันนะมดนะ ฆ่าแล้วบาป <laughs> ครับนี่เป็นศาลที่ชาวบ้านเขาตั้งไว้ครับก็จะมี โต๊ะหินอ่อน แสดงว่าแต่ก่อนนี้คงจะเป็นที่พักของชาวนาด้วยนะเขาเลยเอาโต๊ะหินอ่อนขึ้นมา วางไว้ นี่ต้องเป็นนี่น่าจะเป็นฐานอะไรเนี่ย
ไม่ใช่ฐานพี่คือเขาเอาอิฐมาล้อมพวกต้นไม้เฉยพี่
เหรอ อ๋อ
ไม่ได้เป็นฐานอะไร
เขามาตั้งทีหลังเนาะโอ้โหยังว่าอยู่ทำไมต้นไม้ขึ้นมาตรงกลางพอดีเลย
มันเป็นโคกขึ้นมา
ครับชิ้นส่วนสำคัญอีกชิ้นหนึ่งนะอันนี้จะเป็นเศษซากของ
ใบเสมา
ใบเสมานะ
อันนี้จะเป็นหิน
เป็นหินเลยนะเนี่ย
หินครับเป็นหิน
ไม่ใช่หินชนวนที่เราเคยเจอเดิมๆ
ไม่ใช่ครับ หินชนิดนี้น่าจะนำเข้านะ เพราะไม่ใช่ส่วนแถวนี้แน่นอน
ตรงนี้เป็นบรรยากาศโดยรอบนะ ก็จะเป็นโคกขึ้นมาอย่างนี้ครับแทบทุกแห่งนะที่เป็นวัดร้างเนี่ยก็จะเป็นโคกขึ้นมาเพราะว่าก็จะเป็นฐานของ สิ่งปลูกสร้างครับก็จะเป็นโคกขึ้นมาอย่างนี้ ไม่ว่าจะเป็นที่ลพบุรีหรือ อยุธยานะ ที่ผมเคยเดินทางไปเนี่ยถ้าเกิดเป็นวัดร้างที่ยังไม่มีการบูรณะ จะเป็นลักษณะอย่างนี้แทบจะหมดทั้งสิ้นครับ ก็จะอยู่กลางทุ่งนาอย่างนี้แหละ แต่ชาวบ้านเขาก็ไม่ได้บุกรุกพื้นที่ขึ้นมา ก็จะทำพื้นที่นาอยู่โดยรอบแล้วก็จะเป็นโคกขึ้นมาอย่างเนี้ยอยู่หลายแห่งเลยทีเดียว ถ้าเกิดว่ายิ่งไปอยุธยาครับถ้าเกิดเห็นโคกตรงกลางทุ่งนาสันนิษฐานไว้เลยนะครับว่า น่าจะเป็นวัดร้าง นะส่วนมากจะเจออย่างนั้น ก็ถ่ายทำให้ชมเป็นบรรยากาศแบบเรียลลิตี้ครับ ให้ดูบรรยากาศที่เราไม่เคยเห็นเท่านั้นเองครับ ส่วนประวัติต่างๆนี้ผมไม่ทราบนะ ยังไงก็ต้องถามกรมศิลปากร โดยตรงแล้วกันเมื่อกี้มดกัดโอ้โหมดตัวใหญ่เลยอ่ะโอ้โหเจ็บ